ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
เกาะติดตามข่าวสารทันเหตุการณ์รู้ชัดผ่านเลนส์ทุกเรื่องราว จุดโฟกัสสู่โซเชียลเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ดับเบิลยู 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 ดอท มิกซาวโพสต์ ดอท คอม สื่ออิสระสื่อกลางเพื่อสังคมสะท้อนความจริงชัดเจนตรงประเด็น ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงานอำเภอรือเสาะเทศกาลเช้งเม้งที่สุสานเป็นไปอย่างคึกคักหลังประชาชนเดินทางกลับมาไหว้บรรพบุรุษเนืองแน่น มั่นใจในการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ทหารตำรวจในพื้นที่ วันนี้ วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศในช่วงเทศกาลเช้งเม้งที่สุสานเป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและที่เดินทางไปทำงานยังต่างจังหวัดเดินทางกลับบ้านมาร่วมไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลเช้งเม้งพร้อมกับครอบครัวบุตรหลานและญาติพี่น้องจำนวนมากเดินทางกลับมาไหว้บรรพบุรุษเนืองแน่น มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยจากสถานการณ์ เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร มั่นใจในพื้นที่อำนวยความสะดวกในการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ โดยแต่ละคนจะนำอาหารคาวหวานขนมผลไม้เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมาด้วยพร้อมกับทำความสะอาดบริเวณหลุมฝังศพญาติพี่น้องของตนเอง ก่อนจะตั้งเครื่องเซ่นไหว้กราบไหว้บรรพบุรุษและเผากระดาษเงินกระดาษทองเสื้อผ้ากระดาษสิ่งของเครื่องใช้ส่งไปให้เพื่อแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ โดยจะมีผู้คนไปไหว้หลุมศพบรรพบุรุษไปจนถึงวันที่ ห้า เมษายนนี้ ซึ่งบรรยากาศปีนี้คึกคักกว่าปีที่ผ่านๆมาเนื่องจากสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ลดน้อยลง และในพื้นที่ไม่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนามีความมั่นใจ ทั้งนี้ วันเช้งเม้ง ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญมากที่สุดของของชาวจีน เนื่องจากเป็นประเพณีไหว้บรรพบุรุษที่สุสาน เพื่อแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่จากไปอีกทั้งยังเป็นการสร้างตระหนักรู้แก่ลูกหลานรุ่นหลังให้เห็นถึงประวัติ และคุณงามความดีของบรรพบุรุษที่ทำให้ลูกหลานนั้นมีชีวิตที่ดีเช่นทุกวันนี้ ทั้งนี้โดยมีนายจักรพันธ์ บันทรเศรษฐ์ประธานมูลนิธิประชานุเคราะห์อำเภอรือเสาะให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกกับผู้มาร่วมไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลเช้งเม้งในครั้งนี้ พร้อมในโอกาสนี้นายกันคงลิ่มกาญจนาประธานหอการค้าจังหวัดยะลาในฐานะเขยรือเสาะก็มาร่วมไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลเช้งเม้ง ทุกๆปีได้กล่าวฝากถึงผู้ที่รับผิดชอบหรือผู้เกี่ยวข้อง ช่วยจัดทำป้ายบอกทางตั้งแต่ทางเข้าถึงสุสาน เพราะบางคนจำทางเข้าไม่ได้และฝากบอกถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐในการดูแลสถานที่แห่งนี้ด้วย ในส่วนนางนนทยาตั้งคูริซึ่งเป็นลูกหลานชาวรือเสาะซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดสงขลามาร่วมไหวอบรรพบุรุษกล่าวว่าดีใจมากลูกหลานชาวรือเสาะได้มาแสดงความกตัญญูกับบรรพบุรุษของเราที่สุสานแห่งนี้ซึ่งมาจากพื้นที่หลากหลายจากกรุงเทพต่างจังหวัดพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่สีแดงแต่ปัจจุบันนี้ด้านความปลอดภัยระดับหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอส ที่มาให้ความคุ้มครองทำให้เรามีความเชื่อมั่นในด้านความปลอดภัยกล้าที่จะกลับมาในพื้นที่สีแดงของพวกเราวันนี้ก็ต้องขอบอกเราทุกคนนะว่าความปลอดภัยก็ต้องคิดว่าในอนาคตลูกหลานของเราจะต้องกลับมาแสดงความกตัญญูกับบรรพบุรุษของเรานะคะ ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ภาพข่าวรายงาน
ครับสวัสดีครับกับผมนายกนพงษ์นิ่มกาญจนาประธานหอการค้าจังหวัดยะลาต้องขอบคุณท่านจักรพันธ์มันทรเศรษฐ์ประธานมูลนิธิรือเสาะประชานุเคราะห์วันนี้ท่านได้เดินทางและก็มาเยี่ยมครอบครัวของผมผมเองเนี่ย ก็เป็นคนจังหวัดยะลาแต่ว่าผมเป็นเขยคนรือเสาะผมก็มา เชงเม้งที่นี่ทุกปีวันนี้มาเร็วกว่าปีอื่นเนื่องจากว่าตรงกับเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เด็กๆลูกๆหลานๆก็จะขอมาด้วยเพราะเป็นวันหยุด การทำงานนะครับวันนี้ดีใจแล้วก็ขอบคุณทางคุณประพันธ์ สื่อปลายด้ามขวานในวันนี้ด้วย สิ่งที่กับผมมาพบเจอทุกปีแล้วก็เป็นอันที่ผมอยากจะฝากท่านประธานมูลนิธิ แล้วก็ทางเทศบาลหรือทางผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการรปภนะครับอันที่หนึ่งผมอยากจะฝากเรื่องของป้ายบอกทางทางมาสุสานตั้งแต่ทางเข้าแล้วก็เส้นทางที่จะมาสุสานเพราะว่า ผมนานๆมาทีหนึ่งความเจริญของรือเสาะมันก็เจริญไปเรื่อยทำให้เราเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งครั้งที่เข้ามาอาจจะจำทางไม่ได้ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยอันที่สองก็คืออยากจะฝากเรื่องของวันนี้เนี่ย เริ่มมีการเชงเม้ง แล้วก็ยังขาดผู้ที่จะมาดูแล ผู้ที่มาเชงเม้งอยู่แม้นคนมันจะน้อยก็จริงก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามารปภเพื่อเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มาเชงเม้งเพราะว่าเหตุการณ์ความไม่สงบมันก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมันอาจจะไม่มีแต่ว่าถ้าเราได้รปภ ผู้ที่มาเชงเม้งแล้วก็อาจจะทำให้ความเชื่อมั่นของผู้ที่มาตรงนี้อาจจะลดน้อยลงนะครับในเรื่องของเหตุการณ์ ความเชื่อมั่นตรงนี้ก็จะสร้างความศรัทธาและก็มีความเชื่อมั่นว่ามาเชงเม้งแล้วที่นี่ปลอดภัย อันที่สามก็คือวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากเลยก็คือเรื่องของ ผู้ที่มาทนุ บำรุงสุสานแล้วก็ฮวงซุยที่คนจีนเขาเรียกฮวงจุ้ยนะครับวันนี้เนี่ยฮวงจุ้ยไม่ใช่นะครับเป็นฮวงซุยที่เป็นป้ายหลุมศพวันนี้ก็ขาด สิ่งที่ผู้ที่มาดูแลก็คือขาดเรื่องดินวันนี้มีปัญหาระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนผู้ที่มีการขุดดินเลยทำให้ดินในปีนี้เนี่ยไม่สามารถเอามา ทำ ตกแต่งหลุมได้เนื่องจากว่าหลุมเนี่ยทุกปีเนี่ยเวลามีฝนชะล้างมันจะทำให้หลุม ศพเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันขาดหายไปเลยไม่มีดินเลยปีนี้ทำให้ ลูกหลานก็ไม่สบายใจว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีการบิดเบี้ยวอะไรไปบ้างก็อยากจะทำให้มันสมบูรณ์อันนี้ก็ฝากภาครัฐด้วยว่าเฉพาะของมูลนิธิเนี่ยซึ่งทำมาเพื่อสาธารณประโยชน์จริงๆไม่ได้เพื่อการค้าขายก็อยากจะให้ ผู้ที่มีส่วนร่วมช่วยสนับสนุนเรื่องของดินให้กับทาง มูลนิธิ รือเสาะประชานุเคราะห์ด้วยนะครับเพราะว่าเอาเรื่องดินมาทำ บูรณะสุสานนะครับก็ฝาก นำมาเพียงเท่านี้และอย่างอื่นก็ต้องขอบคุณอันนี้แม้ปีนี้มาจะไม่มีเจ้าหน้าที่หรือไม่มีใครไม่มีป้ายบอกทางก็ตามแต่เรามาด้วย จี พี เอส ในโทรศัพท์ก็เลยมาถึงที่และขอบคุณท่านประธานขอบคุณท่านประพันธ์ที่มา ให้ เรานำเสนอสิ่งที่ดีๆให้กับชาวรือเสาะเพราะผมถือว่าผมก็เป็นผู้หนึ่ง ที่มาอยู่ในรือเสาะก็คือเขยรือเสาะนั่นเองนะครับก็เหมือนกับชาวรือเสาะอำเภอรือเสาะตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่านนทยาตั้งภูรินะคะ หรือว่าเจ๊ไนนะคะ ก็เป็นลูกหลานของอากูนะคะ ซึ่งเป็นคนดั้งเดิมของอ่าอำเภอรือเสาะของเรานะคะ วันนี้ก็ดีใจมากนะคะที่ว่าลูกหลานของเราชาวอำเภอรือเสาะนะคะ ได้มาแสดงความกตัญญูกับบรรพบุรุษของพวกเรานะคะ ที่สุสานแห่งนี้ ซึ่งแต่ละคนก็มาจากพื้นที่หลากหลายนะคะ อาจจะมาจากกรุงเทพอาจมาจากต่างจังหวัด ต่างๆ ซึ่งพื้นที่ของเราก็จัดว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ด้านความปลอดภัยก็เป็นมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทหารนะคะตำรวจ แล้วก็อสต่างๆที่ว่ามาให้ความคุ้มครองนะคะ กับพวกเราทำให้พวกเรามีความเชื่อมั่นในความปลอดภัย กล้าที่จะกลับมาในพื้นที่สีแดงของพวกเราแห่งนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตนะคะ ลูกหลานของเราชาวอำเภอรือเสาะนะคะ จะต้องกลับมาแสดงความกตัญญูกับบรรพบุรุษของเราให้มากๆกว่านี้ยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอบอกพวกเราทุกคนว่าความปลอดภัยณตอนนี้ก็มีความปลอดภัยนะคะ ขอให้พวกเราเชื่อมั่นในตรงนี้นะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมในนามของประธานมูลนิธิรือเสาะประชานุเคราะห์ ก็ต้องขอ กราบขอบคุณนะครับ คณะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอรือเสาะ ทหารชก สี่หก ที่ได้ ความอนุเคราะห์ ร่วม ดูแลรักษาความสงบ ใน การทำพิธีเชงเม้งวันนี้นะครับ ก็ ขอกราบขอบคุณ ทุกท่านที่มาร่วมงานทำบุญในวันนี้ ด้วยความยินดียิ่งที่ งานของเรา ได้ประสบความสำเร็จสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้จงบันดลบันดาลให้ ท่านได้รับแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับจากผมในนามของประธานมูลนิธิรือเสาะประชานุเคราะห์ครับในโอกาสต่อไปก็ จะขอรับใช้ทุกท่านตามประเพณีดังเดิมนะครับขอบคุณครับ